อาตมาพระมหาสง่า ขนฺติธมฺโม เจ้าวาดวัดราชอัสดาราม หรือว่าที่ประชาชนเรียกกันว่าวัดสะพานสี่ ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง อาตมามาดำรงตำแหน่งเจ้าวาด สิบสี่ พรรษาที่นี่ ให้อยู่อย่างพระก็ให้อยู่มรรคมีองค์แปด พระมีวินัย มีธรรมะ ก็เอาหลักพระธรรมวินัยนั้นมาครอบครอง อย่าเอาฆราวาสธรรมมาครองอยู่กับวัด แต่ถ้าเป็นโยมก็ให้ใช้ฆราวาสธรรม แต่โยมเข้าวัดอย่าเอาฆราวาสธรรมมาอยู่ที่วัด ไม่ว่าจะภาคปฏิบัติของตนเอง จิตก็จะไม่เศร้าหมอง พอจิตไม่เศร้าหมองแล้ว มันจะทำให้เรามีแต่ความสบายใจอยู่ตลอดเวลา พอเกิดความสบายใจแล้วชีวิตเราก็จะมั่นคง ถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคมันก็มีทุกทุกๆด้าน แต่ความสบายใจ ความดีใจ ความปีติทางใจของเรานั้นประสบความสำเร็จเป็นพอ ก็ขอให้บรรดาญาติโยมที่ปฏิบัติหน้าที่ของโรงงานบ้าง ของหน่วยงานบ้าง บริษัทบ้างและเจ้าหน้าที่ต่างๆ ตลอดถึงบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ในยุคนี้ยุคโซเชียล ให้โยมจะลงใครว่าผิดใครว่าถูก ควรคิดพิจารณาก่อน ไม่ใช่ว่าเห็นเขาลงหน้าเพจคนนั้นผิดแล้ว รุมด่ากัน ดังประหนึ่งคำว่าเขาว่ากอไล่ไปขอ เหมือนกับนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง ไล่ไปก็ไม่จบ พอไล่ไปถามว่าทำไมถึงพูดคำนี้ ก็มีคนเขาว่าเขาว่าร่างกายคนเรามี สามสิบสอง ประการ มีฟันมาสุดท้าย แต่ฟันนั้นก็หลุดก่อน ทำไมเราไม่เชื่อฟันในปาก เราไปเชื่อเขาทำไม ถ้าเขาออกระหว่างหู เราจะเรียกเขานั้นว่าอะไร ถ้าเขานั้นออกระหว่างตาสองข้าง ต่ำฝาตาหน่อยหนึ่ง และเขาเขานั้นเราเรียกเขาอะไร ถ้าเราเชื่อเขา เราต้องเป็นเหมือนเขา แต่ถ้าเธอเชื่อ ในสิ่งที่อยู่ในปากของเรา เธอก็เป็นมนุษย์คำว่าประเสริฐ